สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็วันนี้ไม่ได้จะมาอ่านมังงะหรือแปลมังงะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมจะมาบอกสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับผมแล้วก็จะไม่ได้ลงอีกเป็นอาทิตย์เลยด้วย นี่นะครับคือสาเหตุคือว่าผมอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ ผมก็เลยได้กักตัวประมาณ 10 กว่าวันนะครับ อันนี้ก็ว่าจะทำมังงะใหม่ให้นะครับ ประมาณกี่หน้าเดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยของวันนี้ที่แคปมานะครับ 145 หน้า ไม่รู้ว่าจะครึ่งชั่วโมงหรือเปล่านะ เป็นมังงะเกี่ยวกับเกมนะครับ ซึ่งผมชอบแนวนี้พอสมควร ผมว่าจะทำเรื่องนี้ในช่วงที่กักตัว แล้วก็จะแปลดองไว้ประมาณ 2-3 ตอนนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกก็กด unsub ได้นะ ผมไม่ว่าอะไรนะครับผม แต่ถ้าใครยังอยากติดตามอยู่ก็เชิญเลยครับผม เดี๋ยวผมหยุดกักตัวจะกลับมาทำเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปละบาย